สาม
เดี๋ยวเราจะมาดูปลานีโม่กันนะคะ นี่เลย แล้วบอกจะให้หนูเอาปลานีโม่ไปเลี้ยง
ลงไปในน้ำแล้วกันนะ
ลงในน้ำ
เก่งเลย
พอแบบขึ้นมาข้างนอกแล้วมันชัดอะ
อือฮะ นีโม่มา นี่ไงชัดแล้วชัดแล้วอ๋อมันมีอากาศอยู่ข้างใน ดูดิ หลังจากดำน้ำขึ้นมาเป็นไงครับ
ผมเปียกหมดเลยค่ะดำน้ำดูปลา